ครับผมทีมนะครับนี่คือเกม Chess Rush กันอีกแล้วนะครับ และตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างที่จะติดเกมนี้แล้วนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมแนวแนววางแผนการรบนะครับ ซึ่งแมตช์หนึ่งถ้าเราเล่นจนที่หนึ่งนี้ค่อนข้างกินเวลานานมากนะครับ แต่ผมก็เริ่มสนุกนะครับ ก็ พอเล่นเป็นนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่เพิ่งหัดเล่นได้สองวันเท่านั้นนะครับแล้วงั้นเราจะมาหัดกันต่อ โอเค let's go ตัดเข้าไปในเกมเลยก็แล้วกันปาม โอเคครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เริ่มต้นเปิดมานะครับ ก็จะมีตัวสุ่มมาให้เรานะครับ โดยการก็สุ่มมาให้ก่อนนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ให้เราไปเลือกเอาว่าเราจะเล่นเป็นแนวไหนก่อนนะครับ เดี๋ยวตัว ผมขอ protect กับ
You've made the right choice.
Sorcerer ตีระยะไกลก่อน เราสามารถไปดูคนอื่นได้ที่ทางขวานะครับ กดตรงชื่อที่เราจะไปดูครับ ประมาณนี้ เราต้องเคลียร์เจ้าหมูสามตัวก่อน โดยเมื่อเริ่มเกมมานะครับ มันจะให้เราสุ่ม เอ่อ ผมขอเรียกเป็นฮีโร่แล้วกัน มันให้เราสุ่มฮีโร่สองตัวนะครับ มาวางในกระดานแบบนี้ แล้วก็ตีหมูสามตัวแรกก่อนนะครับ พอตาที่สองเสร็จก็ จะเป็นสามตัว ผมเอาบีสไปอีกหนึ่งตัวแล้วกัน บีสหนึ่งตัวแล้วก็ อืม โอเคเดี๋ยวผมเอาแค่นี้ก่อน
Quick, we're waiting for you.
เราตีพวกนี้มันจะมีอุปกรณ์สวมสวมใส่มาให้ด้วยนะครับ ข้อดีของเกมนี้นะครับ คือเราเล่นด้วยตัวเองทั้งหมดนะครับ การเติมไม่มีผลครับ การเติมของเกมนี้มีผลแค่ skin ตัวละครกับ skin map เท่านั้นนะครับ ไม่ได้ช่วยให้เก่งขึ้นนะครับ เติมเกมนี้ เพราะถ้าเป็น ส่วนใหญ่เกมส่วนใหญ่ก็ถ้าเติมมันก็จะเอาใจนักเติมใช่ไหม แต่เกมนี้ไม่ใช่นะครับ โอเคเราซื้อ Sorcerer เพิ่มมาอีกหนึ่งตัว ก็คือเป็นตัวยิงไกลนั่นแหละ อืม ผมขอ refresh หน่อยดีกว่า
You've made the right choice. Where is everyone? The battle's about to start.
In front of You might feel a slight chill.
ผมขอตัวยิงไกลเป็นสองก่อนแล้วกัน รอบสี่จะเป็นรอบ พี วี พี ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมเทให้เจ้าเสือไปก่อน ทำให้เสือมันถึกก่อน เพราะมันเป็นบีทตัวเดียวที่เรามีนะ มันจะตีค่อนข้างแรง แล้วก็ถึกไปก่อน เพราะยังไงของมันย้ายได้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยย้ายเอา โอเคพี
The world down the mountain is so much more fun.
วี พี รอบแรกก็ชนะไปอย่างสวยๆ การแพ้ในรอบแต่ละรอบไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเลือดเรามีหนึ่งร้อยนะครับ แพ้หนึ่งครั้งก็ มันจะยังไงอะ ถ้าแพ้หนึ่งครั้งมันก็แค่จะลด ลด เอ่อ ลดเลือดของเรานะครับ จากหนึ่งร้อยก็ลดไปเรื่อยๆ ถ้าหมดศูนย์เมื่อไหร่ก็คือค่อยจบนะครับ
Let's go make something creative.
อืม ผมล็อกไว้ก่อนแล้วกัน ตัวบางตัวนะครับ ถ้าเราซื้อมาผิดสามารถขายได้นะครับ ซึ่งจะได้ราคาเต็ม ก็คือซื้อมาหนึ่งเพชรก็ขายได้หนึ่งเพชรนั่นแหละ เฮ้ย ตอนนี้เขามีฮีโร่เท่ากันอยู่อะ แต่ว่าเขาได้เปรียบในเรื่องของจำนวนฮะ โอ้ไม่ใช่ เรื่องของเลเวล ซึ่งอาจจะทำให้เราแพ้ได้ โอเคครับ ตอนนี้ผมน่าจะแพ้ เนี่ย เห็นปะ เมื่อกี้เราลบสี่ไปเลือดเราก็เหลือเก้าสิบหก
Let the hunt begin.
อืม
What you truly like is the evil me. Oh, demon!
ผมย่อยหมูทิ้งไปเลยแล้วกัน
You've made the right choice.
ต้นเกมยังไม่ต้องอะไรมากนะครับ มันจะแพ้บ้างก็ไม่เป็นไร เพราะว่ายังไงเราก็ต้องเตรียมตัวเพื่อ เพื่อให้บนกระดานเรานั้นมีแต่ฮีโร่สุดแกร่งเพื่อไปวัดกัน late game เพราะว่า late game เนี่ยมันจะ late game ถ้าเรามีฮีโร่ดีๆเราก็จะไม่แพ้ต่อนะครับ ตอนนี้เสียเลือดช่วงต้นเกมได้อยู่
Do we still have hope?
โอเค ขอ refresh อีกหน่อย ผมไม่เจอที่ผมมันถ้าตัวเดียวกันนะมันจะอัพดาวซึ่งผมหาไม่เจอ ผมขอถอดของจากเจ้าเสือมายัดให้ไอ้นี่ไปเลย
Two beasts.
รอครับรอ เกมนี้ค่อนข้างใช้โชคด้วยนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าการโชคในการสุ่มไพ่ตรงนี้มาลงกระดานของเราอะ ถ้าเจอไพ่ใบเดียวกันมันจะอัพดาวได้ ฮีโร่สองดาวก็ทำอย่างนั้นแหละ อันนี้เขามีฮีโร่เหนือกว่าเราหนึ่งตัว โอ้ ช่วงแรกแพ้เละเทะเลยเว้ย
We did our best.
เดี๋ยวดูนะครับว่าผมจะตีตื้นกลับไปเป็นที่หนึ่งได้ไหม ผมเพิ่งเล่นได้สองวันนะครับ แล้วก็จะมาหัดเล่นกันต่อเรื่อยๆครับ ผมค่อนข้างติดเลยนะเกมเนี้ย ว่าแมตช์หนึ่งมันก็ใช้เวลาเล่นนานอยู่นะ
Leave the medical work to me. Let the Leave the medical work to me. I smell. No one can match this branch of evolution.
อืมฮึอืมโอเค ดูอีที่ถือคาถาสีเขียวของผมเอาตีมันคือการฮิวนะครับ เนี่ยมันจะปักฮิวไว้อย่างนี้ แต่มันจะมีประโยชน์ไหมเนี่ยสิ จะฮิวให้ใครถ้าฮีโร่ผมตายหมด อ่า ตอนนี้ฮีโร่ผมสี่ตัวนะครับ มันสามารถเพิ่มฮีโร่ได้จากการใช้มานาห้าอัน ผมขอเรียกเพชรว่ามานาแล้วกัน อ๋อเรียกเพชรนั่นแหละ โอเค ต่อไปเราส่งเลยห้าตัวละ
You've made the right choice.
ผมอยากสุ่มว่าเนี่ย
Let's go make something creative.
เดี๋ยวเราล็อกหน้านี้ไว้ก่อน
Battles are the source of my inspiration.
ตอนนี้แนวหน้าของเราน่าจะอ่อนเกินไปที่ผมดูนะ ใช่ครับ ตอนนี้ทัพหน้าของเราค่อนข้างอ่อนเกินไป ผมยังสุ่มไม่ได้ตัวเดียวกันเลย
Leave the medical work to me.
เราต้องสร้างทัพหน้าเพิ่ม
I'll show you what my quicksand pong can do.
ผมต้องการที่จะสุ่มให้มันได้ไอ้เจ้าเนี่ยเพิ่ม ซึ่งมันไม่ออกมาเลย <laughs> โชคไม่มีงั้นเหรอ งั้นเดี๋ยวผมจะ โอ้โห ย้ายไม่ทันอีก โอ้โห เอ้ย ฮีโร่เขามีหกตัวมากกว่าเราหนึ่ง แถมสามดาวเขามีเยอะด้วย เขาเล่นเป็นตีระยะใกล้นะ
Do we still have hope?
ขอดวงหน่อยสิ เออ สักที ได้ตัวซ้ำๆ อืม เรามาดูกันต่อครับ เกมหนึ่งมันเล่นนานครับ ไม่ใช่ว่าเราตีแพ้รอบเดียวแล้วเราจะแพ้เลยไม่ใช่นะครับ เราจะแพ้ก็ต่อเมื่อเลือดเราหมดนะครับ ตอนนี้เลือดผมเหลือเจ็ดสิบดูด้วยจากทางขวานะครับ ผมชื่อนานาตัสนะครับ
That's all of it. Is full of sarcasm.
ได้ดาบคลิมาเพิ่มกับไม้เวท ไม้เวทใส่ให้นี่ไป ดาบคลิก็ยัดเข้าไป อืม
You've made. You might feel a slight chill. Let's go make something creative.
ถ้าเราถูกใจตัวไหนเราสามารถกดล็อกไว้ได้นะครับ ช่วงแรกผมจะไม่เน้นให้มันโหดแล้วก็เยอะเท่าไหร่นะครับ ผมจะ ผมจะเน้น เน้นไว้เล่น late game เน้นเตรียม เตรียมทีมไว้เล่น late game โอ้ ตอนนี้คนแรกเขายังไม่แพ้เลยนะครับ วิธีการดูว่าเขายังแพ้หรือไม่แพ้คือเลือดเนี่ย เลือดทางขวาเห็นป่ะ ไอ้หนึ่งร้อยเก้าสิบสามไปสองเนี่ย มันจะเรียงเงี้ยนะครับ โอเคเขาแพ้แล้ว หนึ่ง หนึ่ง ครับสามดาวไปเลย
The hunt begins.
ซื้อมา โอเค ทีนี้เราก็มีสามดาวแล้วหนึ่งตัว ตอนนี้เดี๋ยวทับหลังเราแค่สองตัวเนี้ยก่อน ก็คือเป็นเวทวงกว้างกับสตัน เอาตีตัวนี้นี่ครับ มันจะสตันนะครับ โซนิกบาร์ ส่วนอันนี้มันจะเป็น damage ระยะกว้างครับ โดนหลายตัวเหมือนกัน ตอนนี้เราจะอัพทับหน้าให้เราเก่ง ทับหน้าคือพวกที่ยืนแท้งนั่นแหละ พวกที่เข้าไปไฟนั่นแหละ โอเค น่าจะชนะ เนี่ย พอตัวเราเริ่มดีมันก็เริ่มชนะนะครับ ช่วงแรกๆก็อย่าเพิ่งไปใส่ใจเท่าไหร่ก็ได้ ในความคิดของผมนะครับ เกมนี้มันต้องใช้หัวคิดเหมือนกันนะ ว่าเราจะวางทัพยังไง แล้วแต่แผนใครแผนมาเหมือนกัน
You've made the right choice.
I smell prey.
อื ม
I'll show you what my quicksand palm can do.
เอาไงดีวะ ผมขายก่อนแล้วกัน ขายไม่คุ้มอีก โอเค ไม่ได้อะไรเลย โอ้ สองดาวเขาเยอะจัง มีฮีโร่หกตัวซะด้วย ตานี้เหมือนจะแพ้นะเนี่ย เรียบร้อย <laughs> โอเค เอ้ย มันอยู่ที่ดวงในการจั่วได้ด้วยอะ ถ้าเราจั่วไพ่ได้เหมือนกันเร็วๆ มันก็จะอัพดาวขึ้นได้เร็วแบบเนี้ย
Let the hunt, let the hunt, let the hunt. I smell prey.
สอง สาม สุดยอด กว่าจะจั่วได้ดีๆดีไม่ใช่โอกาสได้ง่ายๆนะเนี่ย อืม
You've made the right choice.
เสือกลายเป็นสามดาวแล้วเว้ย เดี๋ยวเราเทรดของหน่อย มันยังเป็นหนึ่งดาวอยู่ โอเค เทรดมาให้เจ้าเสือ เทรดเกาะมาด้วยแล้วกัน ไป ลุย โอ้ ชิบหาย assassin สามดาว อื้อหือ โดนอีกแล้วกู
We did our best.
อืม ตอนนี้ยังไม่สวยแฮะ ผมขอเพิ่มฮีโร่ก่อนแล้วกันนะ เยือนขวา ตอนนี้ตีกับฮาร์ปี้ก่อน ตาหน้าถึงจะ พี วี พี ต่อ ตอนนี้แนวหน้าผมยังบางอยู่อ่ะ เพราะว่าตัว demon ของผมมันเนี่ย ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย เนี่ย มัน มันเป็นดาวเดียวอ่ะครับ แล้วผมสุ่มไม่ได้เลยเห็นปะ ไม่มีดวงในการสุ่มให้ได้ demon เพิ่มเลย ถ้าได้เพิ่มมาผมก็จะเอามาอัพให้มันได้ เพราะไอตัว demon ตัวนี้ค่อนข้างโหด ถ้ามันเป็นสองสามดาวอ่ะ โอ้โห โหดมาก ยิ่งจะสามดาวแล้วผมอัพใส่ของให้เต็มๆอ่ะ ผมบอกเลยว่าไร้เทียมทาน ใส่ไป อัพ ไม่สวยอีกแล้ว ของงามๆ งามๆอีกทีนึง
I don't want any of these.
ตอนนี้เรายัดให้เสือไปก่อน เสือโคร่ง ผมเรียกมันว่าเสือโคร่งนะ เสือโคร่งเราเป็นตัวสามดาวที่น่าจะโหดที่สุดของเราในตอนนี้ อืม ฮีโร่เจ็ดตัวมากกว่าเราตัวหนึ่ง ตอนนี้เสือเราค่อนข้างตีแรงอยู่ เพราะผมใส่ของให้เยอะ แล้วก็เป็นสามดาวด้วย โอเค มีดรูอิดวางฮิว ตอนนี้น่าจะไหวนะ เสือเราตีค่อนข้างแรง แต่ผมต้องต้องการทับหน้าเพิ่มอย่างมากๆเลย ต้องการ demon เพิ่มอ่ะ หรือเราควรเปลี่ยนจาก demon เป็นตัวอื่นวะ เออ demon มีไม่พอเหรอนี่
Let's go make something creative.
สุ่มไป
That'll tear the sword.
โอ้
Let's go make something creative.
เราจะเปลี่ยนทับหน้าดีไหม ตอนเนี้ยทับหน้าของผมที่เป็นตัวตีมีแค่เสือกับ demon ซึ่ง ถ้า demon มันโหดกว่านี้มันจะดีมากๆเลย พูดถึงคือถ้ามันอัพเป็นสองดาวอะ สองหรือสามดาวก็ได้ แต่มันไม่ มันเนี่ย ไอในไพ่ไพ่ในเนี้ยมันไม่ทำให้ผม คือวิธีที่เราจะมีสองดาวหรือสามดาวก็คือเราต้องเอาตัวเดียวกัน ตัวเดียวกันไม่มีดาวสามตัวได้สองดาว แล้วก็สองดาวสามตัวจะได้สามดาว ตอนนี้เราฝากทุกอย่างไว้กับเจ้าเสือโคร่งก่อนแล้วกัน ได้อยู่อะ เพราะตอนนี้เสือโคร่งเราค่อนข้างแรงสุด ผมยัดอะไรไปเท่าไหร่วะเนี่ย
That was pretty hairy.
ปั๊บ ไม่มีวี่แวว ปั๊บ ไม่มี โอเค มี มาเพิ่มได้สามดาวเลยครับ
You made the right one. You might feel. Let me freeze you.
กอบลิน อยากได้มนุษย์อันนี้วะ
Quick, we're waiting for you.
ไป จัดให้เสือหนักๆก่อน เออ ผมไม่มีดวงในการสุ่มให้ได้ดีมอนดีๆเลย ดีมอนตัวเนี้ย ผมอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นตัวอื่น
The world down the mountain is so much more
Unstoppable.
อืม
fun.
ดีมอนตายไวมาก
What a great feeling!
เอ่อ ใช่ ผมอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นตัวอื่น แต่ผมยังไม่แน่ใจว่าผมจะเล่นตัวอะไร ตอนนี้เราอยู่ที่สี่นะครับ อันดับมันจะวัดตามเลือดนะ ยิ่งเลือด ถ้าเลือดเต็มก็อยู่ที่หนึ่งอะ เลือดเยอะก็อยู่ที่หนึ่งไป เอ้ย ได้อีกแล้ว <laughs> ได้ตัวหนึ่ง เอ้ย มันเป็นสีอะไร ผมขอดูก่อน มันเป็นสีฟ้า ตอนนี้สีฟ้าโอกาสสุ่มได้คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มให้เป็น สามสิบ สามสิบ แล้วกูยังไม่ได้มีวี่แววเลยเวน
I don't want any of these.
ขออีกตัวเดียว เนี่ย เราจะให้นี่เป็นสองดาว แล้วทีมเราจะค่อนข้างโหด แล้วก็ขอไอ้นี่อีกสองตัว อีกสองตัวเราก็จะได้นี่สามดาว อือหือ โอ้โห ฝั่งตรงข้ามโหดเกินไป ตอนนี้น่าจะไม่ไหว ผมคิดว่าไม่ไหวอ่ะ ก็น่าจะไม่ไหวเลย ไม่ไหวจริงๆแหละ ไหวก็แย่แล้ว
Invincible!
โห โดน damage เท่าไหร่วะเนี่ย
I can make a comeback in the next match.
โอ้สิบสอง เลือดเหลือสามสิบเจ็ดนะครับตอนนี้ ดวงในการสุ่ม demon เรามันช่างน้อยนิดเหลือเกิน หรือเปลี่ยนมาเล่นม้าดีวะ ผมเปลี่ยนม้าก่อนเลยแล้วกัน มา
They must, they must be this improvement
มา
means nothing.
ถอดของ demon ออกซะ ยัดให้เสือไม่ได้เหรอ ยัดให้ใครได้ ยัดให้ใครไม่ได้เลย ยัดให้ม้าไป โอเค ผมเปลี่ยนเอาม้าเข้ามาก่อน เพราะว่ายังไงมันก็แรงกว่า demon อยู่ เพราะเป็นสองดาวด้วย ไอ้พวกวัวกระทิง โอเค ชนะอยู่ ถ้าแพ้ก็แย่ดิ แพ้บอทเนี่ย โห แพ้ตัวแบบของตามแมปจบเลยนะ นั่นไงดวงกูไม่มีจริงๆแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห ไม่มีวี่แวว
I don't want any of these.
แบบคลียร์อัพไป อืม ใส่ให้คนนี้ ให้นางมีของมั่ง ทอนออกชิ้นหนึ่งสิ มา ขอให้ไหว โอ้ ฮีโร่แปดตัวเหรอ เอ้ย ไม่ นี่หว่าลงมากี่ตัววะเนี่ย แต่เขาใส่ได้สูงสุดแปดตัว โอ้โห แย่เนี่ย โอ้แปดตัว เราจะเน้นดาวเยอะ เขาเน้นจำนวนเยอะ อะไรดีกว่ากันเนี่ย วัดกันดูวะ อื้อหือ เขาได้วะ อ่า
Do we still have hope?
ลบเจ็ด ตอนนี้เขาลงได้แปดตัวแล้ว
Let's go make something creative.
ขอนี่อีกตัวเดียว สบายเลย ปั๊บ ข่วย <laughs> ไม่มีเลย ยังได้อยู่ ยังแทงได้อยู่ แทงก็คือตัวผมเองนี่แหละ เนี่ย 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 เดินไปเดินมา เห็นไหม นันตัสเนี่ย อืม ผมต้องหวังพึ่งดวง เพื่อที่จะสุ่มได้ เจ้านี่อีกหนึ่ง แล้วก็ดีมอนอีกเยอะเลย หรือไม่ก็ม้ามาถ้าไม่ให้ดีมอนอ่ะ โอ้ assassin level สาม แย่แล้วแหละ โอเค เรายิงน้ำแข็งได้เร็วอยู่ ตัวตีไก่มันเยอะเกินไปวะ
Invincible!
โดนเท่าไหร่วะ ห้า อันดับหนึ่งมีโจมตีไกลที่เยอะเกินไป ผมก็เลยต้องการ โอ้โห ดวงกู ไม่มีเลยดูดิ
I don't want any of these.
<laughs> ผมสุ่มไม่ได้เลยอ่ะ เนี่ย ไอ้นี่แค่สุ่มหาง่ายมากเลยเนี่ย โอกาสสุ่ม สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย เยอะสุดในนี้เลยเนี่ย สามห้าไหนไหมเนี่ย โอ้ย มีโอกาสเลยเว้ย เฮ้ย ผมล้างทิ้งเลย ไม่ไหวละ เดี๋ยวเราค่อยตัดสินใจว่าทำไงต่อ ตอนนี้เสือเรามีของอยู่
Player defeated.
Yeah, another one bites the dust.
โอเคอันนี้น่าจะได้อยู่
Perfect symphony.
เหลือสี่คนแล้วครับ อันดับหนึ่งตอนนี้เลือดเก้าสิบสามโอเคมีม้ามาเพิ่มตัวหนึ่ง
They must be tampered with.
ขอตัวเดียวเพื่อน อืม ตัวเดียว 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 คุยไม่มี โอกาสสุ่มได้สีขาว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเลย มันหมายความว่าจังใด โอ้โห เขามีสีม่วง โอ้โห ตี้อะไรวะเนี่ย ผมอาจจะต้องเปลี่ยนแผนในการหามาเพิ่มจำนวน ฮีโร่ของเราแล้วหรอมั่ง โอเค เราใช้มาเซ ต่อสู้ไปสามดาวตีกันอยู่ แต่ผมมีซับเหลือตัวหนึ่งไม่ใช่ซับดิเมด มีเมดเหลือตัวหนึ่งเว้ย ไป โอ้ชิบหาย เหลือแต่เมดแบบนี้ก็เละสิครับ จะตายแล้วครับ สุ่มได้แต่อะไรวันนี้ข่วย โห ให้กูไม่ได้หรอวะ
I don't want any of these.
เอ้ย คุณยาโตะน่าจะตายไปแล้ว <laughs> โอ้เขามีเพชรอยู่หกสิบสามมันนะแบ่งมาให้ผมได้ไหมเนี่ย ตอนนี้ตรงเอ่อคนที่น่ากลัวคือที่หนึ่งกับที่สองครับ ที่สามเขาฮีโร่เยอะเฉย แต่ก็โหดอะฮีโร่เยอะ อืม อืม เราจะใช้ดวงทั้งหมดในการสุ่มหา เนี่ย
I don't want any of these.
ปั๊บ เฮ้ย
Wow, it must be my lucky day.
มีห้าดาวเพิ่มมาหนึ่งตัว เฮ้ย ถือว่าดีนะเนี่ย ตัวเนี้ย ไววอลล็อกอะ ผม
They must be tampered with.
ล็อกไว้ อันนี้หายากที่สุด ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มึงออก ใช่ อีเนี่ย เนี่ย แหกตาดูสิ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ออกเนี่ย ยึดแหม โอ้โห ตอนนี้เราเจอคนโหดอีกอะ ก็เหมือนเราอยู่สี่คนนี่หว่า อืมอย่างน้อยๆก็ขอฮีโร่เหลือเยอะๆหน่อย โอ้ยเหี้ยเยอะมากมั้งเนี่ย อ่าโดนเท่าไหร่วะ ป้าบสิบสามเลือดเหลือเก้าครับถ้าแพ้อีกทีก็น่าจะตายเลย <sighs> จัดตัวนี้มา
To dust in the vortex of the void.
ลงไปแทนอีนี่เลย และผมขอ เผาม้าทิ้งไปตัวหนึ่ง เพื่อสุ่ม
I don't want any of these.
กูก็ยังไม่ได้เหมือนเดิม อัพเกาะเข้าไป ลุย ลุย ลุยลูกพ่อ ต้องลุยเท่านั้น เออ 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 แพ้เรียบร้อย เออ โอเคครับ ค่อนข้างโหดเลยนะ ตัวข้างบน ไม่รู้ว่าโหดไหม แต่ผมเพิ่งเล่นนั่นแหละ ผมก็เลยอาจจะยังไม่ได้เข้าใจอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ผมว่าก็เป็นดวงด้วยแหละที่ผมสุ่มหาอีนี่แค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เจอเลยอ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ก็คงต้องพอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ